วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของหนุ่มชาวแอฟริกันคนหนึ่ง ชื่อว่าบลีซี่ ที่บินมาลงกรุงเทพด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น เขาเปิดกล้องถ่ายวิดีโอตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเท้าลงถนนกรุงเทพ และสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันนั้น มันเป็นมากกว่าแค่การท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดา มันคือการค้นพบว่าทำไมเมืองนี้ถึงทำให้คนทั่วโลกตกหลุมรัก เรื่องราวเริ่มต้นที่สยามพารากอน ศูนย์การค้าสุดหรูใจกลางกรุงเทพ บลีซี่เดินมองซ้ายมองขวาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาพูดกับกล้องว่า กรุงเทพสวยจริง ๆ นะ มีรถไฟฟ้าวิ่งขึ้นไปบนฟ้า เมืองนี้มันเจ๋งมาก นี่คือความรู้สึกแรกของคนที่เคยได้ยินชื่อเสียงของกรุงเทพมานาน แต่พอได้มาเห็นด้วยตาตนเองจริง ๆ มันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนมากกว่าที่คิดไว้ซะอีก แล้วเขาก็บอกว่าวันนี้เขามีแผนจะไปเยาวราช ย่านไชน่าทาวน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความอบอุ่นจากผู้คนที่เขาได้พบเจอ ระหว่างทางเดินไปที่สยามสแควร์ บรีซี่เจอกับงานอีเวนต์โปรโมทซีรีส์ทีวีที่มีคนมาเยอะมาก เขาเข้าไปถามคนไทยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นเหรอ สาวไทยคนหนึ่งยิ้มแย้มบอกเขาว่านี่คืองานโปรโมทซีรีส์ใหม่ และก่อนที่จะแยกย้ายกันไป เธอก็บอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ มันเป็นแค่ประโยคง่ายๆ แต่สำหรับบลีซี่มันเป็นมากกว่านั้น เขาหันมาบอกกับกล้องว่า ผู้คนที่นี่น่ารักมาก ใจดีจริง ๆ นี่คือสิ่งที่หลายคนที่เคยมาเมืองไทยมักจะพูดถึง ไม่ใช่แค่วัดวาอาราม ไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่คือคนที่ทำให้ที่นี่พิเศษ คนไทยที่ยิ้มง่าย ต้อนรับดี และทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ตอนนั้นเขาเดินไปเจอกับสาวไทยอีกคนหนึ่งที่สวยมาก ชื่อไอรีน ซึ่งเป็น ambassador จากมหาวิทยาลัยซินาย บรีซี่มองเธอและบอกว่า คุณสวยมากเลย คุณเป็นมิสไทยแลนด์เหรอ ไอรีนหัวเราะแล้วบอกว่าไม่ใช่ แต่เธอก็ยิ้มแย้มคุยกับเขาด้วยความเป็นมิตร พวกเขาแลกเปลี่ยนอินสตาแกรม และไอรีนก็บอกว่า ขอให้สนุกกับการเที่ยวในไทยนะคะ บรีซี่หันมาบอกกับผู้ชมว่า พวกเธอรู้ไหม ในภาษาไทยคำว่าซอย หมายถึงผู้หญิงสวยนะ เขาเรียนรู้ภาษาไทยไปด้วย พยายามพูดคำไทยบ้าง และคนไทยที่เขาเจอก็จะหัวเราะด้วยความยินดี ไม่มีใครล้อเลียน ไม่มีใครดูถูก แต่ทุกคนดูมีความสุขที่เขาพยายาม แล้วเรื่องราวก็เปลี่ยนไป เขาเดินไปเจอกับกลุ่มสาวจากจีน บรีซี่ทักทายพวกเธอแล้วพูดว่า ผมมาจากแอฟริกา สาวจีนตื่นเต้นมาก พวกเธอตะโกนว่า ว้าว บาบ้า และพากันถ่ายรูปกับเขา นี่คือภาพที่น่าสนใจมาก ในใจกลางกรุงเทพ คนจากแอฟริกาได้เจอกับคนจากจีน และทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้พบเจอกัน กรุงเทพไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงของไทย แต่มันคือจุดรวมพลของโลก มันคือที่ที่ทุกวัฒนธรรมมาเจอกัน และทุกคนก็รู้สึกต้อนรับ หลังจากนั้นบลีซี่ก็ตัดสินใจที่จะไปเยาวราช และเขาเลือกที่จะนั่งตุกตุก เขาต่อรองราคากับคนขับว่าไปเยาวราชเท่าไหร่ คนขับบอก 150 บาท แต่สุดท้ายก็ตกลงกันที่ 200 บาท บรีซี่หัวเราะและบอกว่าโอเคไม่เป็นไร 200 ก็ได้ เขาขึ้นตุกตุกด้วยความตื่นเต้น บอกกับกล้องว่านี่คือพาหนะที่ผมชอบที่สุดในประเทศไทย ตุกตุกมันเจ๋งมาก ระหว่างทางเขามองออกไปนอกหน้าต่างตุกตุก มองดูถนน มองดูผู้คน มองดูตึกสูง มองดูร้านค้าเล็กๆริมทาง และเขาก็พูดว่า กรุงเทพมันเป็นเมืองที่เร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ผมชอบแบบนี้ มันคือความรู้สึกของคนที่เคยอยู่ในสังคมที่ช้ากว่า แล้วมาเจอกับจังหวะของกรุงเทพที่ไม่เคยหยุดนิ่ง มันทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรให้ค้นพบตลอดเวลา พอถึงเยาวราช บรีซี่ลงจากตุกๆ แล้วมองไปรอบๆ ด้วยความตะลึง ที่นี่เจ๋งมาก มีอาหารเยอะมากทั้งถนนเลย เขาเดินไปตามซอย มองดูร้านอาหารทุกร้าน กลิ่นหอมจากเกี๊ยวทอด ผัดไทย และอาหารนานาชนิดลอยมาถึงจมูก เขาหยุดที่ร้านเกี๊ยวทอดร้านหนึ่ง ถามว่าเท่าไหร่ เจ้าของร้านบอกว่า 100 บาทได้ 6 ชิ้น บรีซี่คิดว่าเขายังไม่อยากกินตอนนี้ เขาอยากเดินดูก่อน เลยบอกกับเจ้าของร้านว่า ผมจ่ายเงินไว้ก่อนได้ไหมครับ แล้วผมจะกลับมาเอาทีหลัง คุณจำผมได้ไหม เจ้าของร้านหัวเราะและบอกว่าได้สิ จำได้ คนหล่อมีกล้อง บรีซี่หัวเราะ อย่าโกหกสิ แต่เขาก็รู้สึกดีใจที่ได้รับการต้อนรับแบบนี้ จากนั้นเขาก็ไปหาอาหารอย่างอื่น เขาเห็นข้าวเหนียวอะไรสักอย่างที่ดูน่าสนใจ ลองชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็กลับไปเอาเกี๊ยวทอดที่สั่งไว้ พอได้กินเขาก็ทำหน้าประหลาดใจ โอ้ แม่เจ้า อร่อยมาก เขากินด้วยความเพลิดเพลิน ไม่ใช่แค่เพราะมันอร่อย แต่เพราะมันคือประสบการณ์ มันคือการได้สัมผัสวัฒนธรรมผ่านอาหาร ระหว่างที่เขานั่งกินอาหารอยู่ตรงนั้น เขาก็เจอกับสาวสวยคนหนึ่งจากรัสเซีย ชื่อมาเรีย สาวสวยอายุ 20 ปี ที่มาเที่ยวกรุงเทพแค่ 2 วัน บรีซี่เดินเข้าไปทักทาย พวกเขาคุยกันเรื่องกรุงเทพ มาเรียบอกว่า กรุงเทพมันเป็นเมืองที่คึกคักมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือความแตกต่าง คุณจะเห็นบ้านเก่าที่เกือบจะพัง ข้างๆ กับร้านอาหารหรู คุณจะเห็นปราสาททองคำสูงตระหง่านข้างๆ กับร้านอาหารริมทาง และคนที่นี่ คนจากทุกชาติทุกวัยมารวมกันที่นี่ กรุงเทพมันเหมือนสลัดผสม ทุกอย่างอยู่ใกล้กัน คำพูดของมาเรียนั้นสะท้อนสิ่งที่หลายคนรู้สึก กรุงเทพไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันมีความเก่า มีความใหม่ มีความรวย มีความจน แต่ทุกอย่างมันผสมกลมกลืนกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ และนั่นก็คือเสน่ห์ของมัน บรีซี่เห็นด้วย เขาบอกว่าใช่ กรุงเทพมันพิเศษมาก มาเรียบอกว่าเธอกลัวที่จะกินอาหารข้างทาง เพราะเธอเป็นคนที่กินอาหารระวังสุขภาพ บรีซี่หัวเราะ งั้นหมายความว่าผมสกปรกเหรอ มาเรียรีบปฏิเสธ ไม่ใช่หรอก แค่ท้องของฉันอาจจะไม่ชินเฉยๆ พวกเขาหัวเราะด้วยกัน และนี่คือความงามของการเจอกัน คนต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ต่างประเทศ แต่พอมาเจอกันที่กรุงเทพ ทุกคนก็รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกัน พวกเขาเดินไปด้วยกันสักพัก ถ่ายรูปให้กัน คุยกันเรื่องการเดินทาง มาเรียบอกว่า เธอจะอยู่ที่กรุงเทพอีก 4 วัน แล้วจะกลับมอสโก บรีซี่บอกว่า ถ้าผมไปมอสโกนะ คุณต้องเป็นไกด์ผมนะ มาเรียหัวเราะ โอเค ได้ แล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไป แต่บรีซี่บอกกับกล้องว่า นี่แหละครับ บางทีการถ่ายรูปให้คนอื่น มันทำให้เราได้เพื่อนใหม่ รูปภาพมันสามารถเชื่อมโยงคนได้ จากนั้นเขาก็ไปสั่งผัดไทยกุ้ง เมนูขึ้นชื่อของไทยที่ใครมาก็ต้องลอง เขานั่งรอในกลางถนนที่เต็มไปด้วยคนเดินผ่านและมอเตอร์ไซค์วิ่งไปมา บรรยากาศคึกคักมาก เขาบอกว่าวันนี้ยาวมาก ผมเดินไปหลายที่เลย แต่มันสนุกมาก กรุงเทพเป็นเมืองที่ไม่มีวันเบื่อจริงๆ ทุกวันมีอะไรใหม่ให้ค้นพบ มันเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา พอผัดไทยมาถึงเขาก็เริ่มกิน มีการบีบมะนาวใส่เครื่องปรุง เขาบอกว่าคนไทยชอบใส่มะนาวในอาหารทุกอย่างเลยนะ แล้วก็กินด้วยความอร็ดอร่อย หน้าตาของเขาบอกทุกอย่าง เขาไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่รอยยิ้มบนใบหน้า ก็บอกได้เลยว่าเขาพอใจแค่ไหน จากนั้นเขาก็ไปซื้อสมูทตี้นม ดื่มเดินไปด้วยความสบายใจ มองดูผู้คนไปมา มองดูไฟสีสันของป้ายร้าน มองดูความคึกคักของเยาวราชยามค่ำคืน และเขาก็พูดว่า เยาวราชตอนกลางคืนมันสวยมาก ไฟสีสันเยอะมาก คนเยอะมาก นี่คือเหตุผลที่หลายคนมาที่นี่เพื่อถ่ายรูป มันน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ และเขาก็สรุปทิ้งท้ายว่ากรุงเทพสุดยอดจริง ๆ ครับ วันนี้สนุกมาก ผมได้เจอหลายคน ได้กินหลายอย่าง ได้เห็นหลายสถานที่ และทุกอย่างมันพิเศษมาก ผมยังไม่รู้ว่าจะไปเมืองไหนต่อ หรือจะอยู่ที่กรุงเทพต่อ แต่ที่แน่ ๆ คือผมรักที่นี่มาก และนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมต่างชาติถึงชอบประเทศไทย ทำไมถึงรักที่นี่ มันไม่ใช่แค่เพราะอาหารอร่อย ไม่ใช่แค่เพราะวัดสวย ไม่ใช่แค่เพราะราคาถูก แต่มันคือผู้คน มันคือรอยยิ้ม มันคือการต้อนรับ มันคือบรรยากาศที่ทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกเหมือนกลับบ้าน กรุงเทพเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับความดั้งเดิม ระหว่างความเร็วกับความช้า ระหว่างความรวยกับความเรียบง่าย และทุกอย่างมันอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน คนไทยไม่ได้มีแต่ภาษาอังกฤษที่เก่ง แต่พวกเขามีรอยยิ้มที่จริงใจ พวกเขาพร้อมจะช่วยเหลือ พวกเขาทำให้ทุกคนรู้สึกว่ายินดีต้อนรับ และสำหรับลีซี่หนุ่มจากแอฟริกาที่บินมาไกลเพื่อมาดูว่ากรุงเทพเป็นอย่างไร เขาได้คำตอบแล้ว กรุงเทพไม่ได้เป็นแค่เมืองท่องเที่ยว มันคือประสบการณ์ มันคือความทรงจำ มันคือที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีชีวิตชีวา และมันก็คือที่ที่เขาอยากจะกลับมาอีก นี่คือเสน่ห์ของเมืองไทย เสน่ห์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด แต่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง และเมื่อมาแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทุกคนที่เคยมาถึงอยากจะกลับมาอีก